ส่งงานรอบดึกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นี่มาจากทีม ทีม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  ทีมงานคนชอบเย่อนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะคือแบบกราฟิกที่ลูกค้า confirm แบบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์งานลงบนหมวกกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ หลังจากที่เรานะคะ สรุปแบบโลโก้ที่ confirm ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาทำงานหมวกกันนะคะ โดยที่ ลูกค้านะคะสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ออกแบบได้นะคะว่าต้องการหมวกแบบไหนนะคะ หมวกสีอะไร แล้วก็ เลือกโลโก้ที่ชอบได้ค่ะ ว่าชอบโลโก้แบบไหนโดยที่สามารถออกแบบได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะออกแบบเองนะคะ ให้ทางร้านช่วยออกแบบให้หรือว่าช่วย draft โลโก้ให้ภาพที่ลูกค้าต้องการนะคะ ชัดขึ้นได้นะคะ ก็มาคุยกันได้นะคะ สำหรับงานหมวกนะคะ ขั้นต่ำค่ะ หนึ่งใบเราก็รับผลิตแล้วนะคะ ชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่างานหมวก ทีมงานคนชอบเยอะนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้ ร้อนๆจากเตาเลยค่ะ ชะแด ขอจัดระเบียบหมวกนิดนึงนะคะ ว้าว สวยมากนะคะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ นี่เลย ทีมงานคนชอบเย่อนั่นเองนะคะ ภาพกราฟิกที่เป็นด้านหลังสวยมากนะคะ จะเป็นภาพ คนกำลังตกปลาอยู่นะคะ แล้วก็จะมีชื่อทีม ชื่อทีมเขียนว่าทีมงานคนชอบเย่อค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าภาพปลาคมชัดมากๆนะคะ นี่มีเหยื่อด้วย ติดเหยื่ออยู่นะคะ และด้านหลังอะค่ะ background เราตั้งใจทำเป็นสีโทนสีรุ้งนะคะ เพื่อที่พอเป็นหมวกสีดำอะค่ะ พอมีสีสันเข้ามาก็จะทำให้หมวกดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หมวกโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้เรียบร้อยค่ะ งานรีวิวหมวกนะคะ หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากได้งานหมวกนะคะ ก็สอบถามหรือติดต่อกันมาได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันนะคะ ที่ แอท พูสปอร์ต นั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอฝากหมวกด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับหมวกสีดำนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีอีกหลายสีเลยที่รอทำอยู่นะคะ ก็จะมีไปถึงลายพรางด้วยค่ะ หมวกลายพรางก็รอรอรอผลิตอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปคลิปมาฝากนะคะ ถ่ายรูปถ่ายรูปมาฝากนะคะ เออพอดีมันดึกไปนิดนึงก็เลยพูดงงไปงงมานะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการ ติดตามทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยสำหรับใครที่อยากดูคลิปเรื่อยๆนะคะ ที่เราผลิตออกมาเรื่อยๆ ก็มาดูที่ช่องทาง YouTube ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ